วิธีคัดลอกลิงก์แนะนำนะครับของแอป Metang นะครับ ก็ให้เราล็อกอินเข้าระบบสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับ ด้านบนที่อยู่ใต้รูปเราเห็นไหมครับ จะเขียนว่าลิงก์ของฉันนะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ข้างบนนี้นะครับ ให้จิ้ม click here นะครับ อ่า มันก็จะมาหน้านี้นะครับ แล้วก็กด Copy link ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ Copy เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ไปส่งให้เพื่อนได้เลยนะครับ ให้คนที่จะสมัครกับเรานะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ต้องการลิงก์ sale page นะครับ ลิงก์ sale page จะเป็นแบบนี้นะครับ จะอธิบายข้อมูลธุรกิจให้เราหมดเลยนะครับ แล้วก็มีข้อมูลผู้แนะนำตรงนี้ด้วยนะครับ มีข้อข้อข้อมูลผู้แนะนำที่ปรึกษาเบอร์โทรไลน์ดีนะครับ อันเนี้ยก็มาขอรับได้ฟรีนะครับ ที่ไลน์ผมนะครับ อ่า อยากได้แบบนี้ไหมครับ ถ้าอยากได้แบบนี้ก็ add ไลน์มาเลยนะครับ กดปุ่ม add ไลน์แล้วก็จะเด้งมาแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นไลน์ผมนะครับ แอดเอกสเต็ปซ่านะครับ E K S T E P Z A กดเพิ่มเพื่อนแล้วก็กดแชทมาขอรับได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ